สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการตรงไปตรงมานะครับวันนี้วันพุธที่ 4 พฤษภาคม 2554 วันนี้ถ้าเกิดใครเปิดดูหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆจะเห็นประโยคที่เป็นประโยคยอดฮิต ก็คือการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่ง หนังสือพิมพ์ก็ใช้คำว่าทิ้งทวน โดยข้อเท็จจริงนี่เป็นอย่างนั้นหรือไม่นะครับวันนี้เราจะมานั่งคุยกับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านสวัสดีครับจะเรียกว่าปรากฏการณ์ทิ้งทวนหรือว่าทิ้งหอกข้างแคร่ดี
สวัสดีครับ
<laughs> คุณสุภชัย
คือถ้าจะ
มันทิ้งได้ไหมเอาถามจริงๆ
ไม่ละครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ท่านได้ประกาศเรื่องของการที่จะยุบสภา ดังนั้นเมื่อจะมีการยุบสภาเนี่ยนะครับ ภาระหน้าที่ของรัฐบาลก็คือว่าถึงแม้ว่าจะมีการยุบสภาไปแล้ว
ครับ
กว่าจะมีรัฐบาล
รักษาการ
ใหม่มาเนี่ยจริงๆก็ใช้ว่าปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่
อีก3 เดือนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่มาเนี่ยนะครับแต่ประเทศต้องเดินหน้า
ใช่ ครับ
ประชาชนจะต้องได้รับการดูแล
ครับ
แต่ด้วยเงื่อนไขของกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยรัฐบาลที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม
มันได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าลดไปสัก 80% เลยมั้งครับ
แต่ว่าเรื่องที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงการต่อเนื่องเนี่ยอันนี้จะอนุมัติไม่ได้ถูกไหมฮะ
ครับคือ
ถ้าเป็นรัฐบาลปฏิบัติหน้าที่แทน
ใช่ครับทีนี้ว่าประเด็นมันก็คือว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าหลายเรื่องหลายราวในประเทศเราเนี่ยพี่น้องประชาชนประสบปัญหาเรื่องอุทกภัย
ครับ
เรื่องอะไรต่างๆนานา
ครับ
สองก็คือเรื่องที่ รัฐบาลได้กำหนดกรอบ วงเงินเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆไว้แล้วโครงการซึ่งจะต้องเดินหน้าไป
คือเตรียมไปแล้วล่ะว่างั้นเถอะ
พอมัน3 เดือนนี้มันหยุดชะงักสมมติถ้ามีการยุบสภาแล้วก็อีก3
ครับ
เดือนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่มาเนี่ย
ครับ
บ้านเมืองสะดุดนะครับ
มันไปไม่ได้เลย
มันไปไม่ได้ด้วยเหตุผลเพราะกลไกของกฎหมายเพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเป็นดังนี้เนี่ยท่านนายกเองท่านก็ได้แจ้งต่อรัฐบาลแล้วนะครับก็คือกระทรวงต่างๆว่ามันมีเรื่องอะไรที่จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องทำให้บ้านเมืองต้องเดินหน้าต่อไปประชาชนจะได้รับประโยชน์ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็ต้องเร่งมานะครับก็คือที่มา
ครับ ทั้งหมดเลย
ที่มันกลายเป็นว่า ตีสองเมื่อคืน ผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตอบแบบเบลอๆก็ต้องขออภัย
เข้าใจเข้าใจ ผมเป็นนักข่าวทำเนียบมาก็ไม่เคยประชุมนานขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันนะคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีคนบอกว่าทิ้งทวนเนี่ยจริงหรือเปล่า
ครับ ประเด็นทิ้งทวนเนี่ย สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย
เราเดี๋ยวเราต้องเปิดพจนานุกรมดูก่อนเลยไหมเปิดสารานุกรมดูก่อนเลยไหม
เปิดกันตรงๆเลยนะฮะเปิดกันตรงๆเลยว่าประเด็นทิ้งทวนเนี่ยผมได้คุยกับน้องๆสื่อหลายคนนะเนื่องจากตัวเองก็อาชีพเก่าดั้งเดิมก็สื่อ
ครับ ครับ
นะฮะก็ พอเปิดหน้าหนังสือพิมพ์เราก็ถามแล้วบอกน้อง ทำไมถึงใช้คำว่าทิ้งทวนเขาบอกว่าพี่ พี่วัชระพี่ต่อก็คือชื่อเล่นผมนะครับบอกอย่างนี้พี่
ครับ
เราเนี่ยตั้งธงกันไว้แล้ว
อืม
เรานี่ตั้งธง
คือหมายถึงรู้อยู่แล้วใช่ไหม
เรานี่ตั้งธงเราในที่นี้หมายถึงสื่อนะฮะ
ครับ
อันนี้คือเราพูดกันแบบตรงวันนี้เปิดอกคุยตรงๆนะฮะ
ครับครับ ตรงไปตรงมาตรงไปตรงมาอืม
คือในเชิงวิชาการท่านรองสุภชัยว่าไปแล้วล่ะ
ครับ
นะฮะแต่ในเชิงอีกมุมหนึ่งเนี่ยในอีกมิติหนึ่งเนี่ยก็คือว่า บรรดาสื่อหลายหลายสำนักเองเนี่ย
อืมอืม
เขาก็เตรียมทิ้งทวนเหมือนกันสำหรับรัฐบาลชุดนี้ว่าเอาละ
อืม ครับ
ในเมื่อว่ากันว่าหรือคาดเดากันว่าครั้งนี้ล่ะน่าจะเป็นการประชุมครม.ครั้งสุดท้าย
อันนี้คือไม่ได้เป็นการยืนยันว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่
ใช่ใช่แต่เขาคาดการณ์เขาทำ forecast บอกอย่างเงี้ย
ถูกไหมฮะคาดการณ์กันใช่ ครับครับ
นะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม
ครับ อ่า
ก่อนประกาศยุบสภา
อ่า
เขาก็ตั้งไว้แล้ว พอมันเกิดพอมีการประชุมจริงๆเนี่ยฮะมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านสุภชัยพูดก็คือ
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านก็มีบัญชาไว้ล่วงหน้าแล้ว
บอกล่วงหน้าแล้ว
ท่านก็มีใช่ก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วว่า สัปดาห์ที่แล้วในการประชุมครม.ครั้งที่แล้วบอกว่าครั้งนี้เนี่ย
อืม
น่าจะ
ครับ
หรืออาจจะเป็นการประชุมครม.นัดสุดท้าย
นายกไม่ได้บอกตรงๆใช่ไหมว่ามันต้องเป็นครั้งสุดท้ายไม่ใช่อย่างนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันครับ
ไม่ ครับไม่ครับไม่ครับนะฮะท่านบอกว่าน่าจะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านมีบัญชาตั้งแต่การประชุมครั้งที่แล้วคือท่านบัญชาให้ หัวหน้ากระทรวงทบวงกรมต่างๆก็คือบรรดารัฐมนตรี
อืม ครับ
นะฮะที่จะนำเรื่องเข้ามาบรรจุในวาระจะเพื่อพิจารณาหรือเพื่อทราบก็แล้วแต่
ครับ
ในการประชุมครม.ครั้งนี้เนี่ย ให้รีบ
อืม
ประสานกับท่านแล้วก็คุยกับท่านคุยกับทั้งในส่วนของเลขาครม.คือดร.
อืม
อำพลดร.กบนะครับแล้วก็ตัวท่านเอง
ครับ
นะฉะนั้นเนี่ย แต่ละกระทรวงเนี่ยก็พยายามเนื่องจากมันจะมีช่องว่างอย่างที่ท่านรองสุภชัยพูดช่องว่างในเรื่องของศูนย์ในเรื่องของการบริหารราชการในเรื่องเนื่องจากกฎหมายต่างๆเนี่ย
ใช่ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยแต่ละกระทรวงไม่ผมยืนยันนะฮะเท่าที่ดูเนี่ย
อืม อืม
ไม่ใช่เฉพาะแค่ข้าราชการการเมืองคือไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องเนี่ยถูกผลักดันโดยรัฐมนตรี
อืม
นะฮะ
อ่า
ถูกไหมฮะก็คือ
ครับ
ข้าฝ่ายข้าราชการประจำเองเนี่ย
ครับ
นะฮะเขาเองเนี่ยจากแปลนที่เขาเคยตั้งไว้ว่า อายุรัฐบาลชุดนี้อย่างน้อยถ้าตามโปรแกรมปกติ
อืม ครับ
มันก็ต้องถึงอย่างน้อยก็พฤศจิกาธันวา
ตีว่าธันวาคมอ่ะง่ายๆ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดแรงผลักดันให้มันมีการเสนอวาระครม.ต่างๆนี้เรายังไม่ต้องพูดนะว่า แต่ละวาระมันเป็นอย่างไรเอาเป็นว่าตอนนี้ปรากฏการณ์ที่จำนวนมากมายถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าคำว่าทิ้งทวนไว้ก่อนนะฮะ
อืม
มันก็เกิดจากแรงผลักดันทั้งผมพูดนี่ไม่ใช่ในฐานะนักการเมือง
ครับ
นะไม่ได้ออกตัวให้นักการเมืองเป็นแรงผลักดันใช่
สมมติเป็นปลัดกระทรวง ของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งก็ได้อ่ะ
เขาก็ทำ
คือยังไงมันก็ต้องทำ
คือเนื้องาน
ถูกไหม ครับ
เขาต้องเสนอเนื้องานที่ให้มีงานทำต่อเนื่องในช่วงที่มันมีรอยต่อของอำนาจอะไรต่างๆ
ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมคุณวัชรวาทจริงๆเนี่ยไอ้งบประมาณของปีพศเนี่ยมันมีค้างอยู่แล้ว
ถูก
มันรอโครงการเสนอมาเพื่อขออนุมัติแค่นั้นเอง
ถูก แล้วมันจริงๆแล้วมันต้องบอกว่ามันมีแปลนไว้หมดแล้วถ้าเรานั่งดูเนี่ยมันต้องบอกว่าแต่ละโครงการเนี่ย
ใช่ถูกต้อง ครับ
ถ้าไปเปิดดูย้อนหลังเนี่ยฮะคุณพีรพัฒน์ก็เคยอยู่ในทำเนียบนะฮะเคยทราบนะ
ครับครับ ครับ
แต่ละกระทรวงเนี่ยเขาก็มี master plan คือยุทธศาสตร์หรืออะไรของเขาเยอะ5 ปี 10 ปีตลอดอยู่แล้ว
เดือนนี้จะทำเรื่องอะไรเรื่องอะไรจะวางแผนทั้งหมดเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแยกออกมาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเฉลี่ยกันง่ายๆจนถึงเดือนนี้เดือนพฤษภา
ใช่ ครับ
ถึงพฤศจิกาก็อีกประมาณสัก 5-6 เดือน
เอาเป็นว่าเรา
เรา เอาโครงการทั้งหมดมาเฉลี่ยเนี่ยมันจะเยอะไหม
ไม่เยอะ แล้วจริงๆแล้วผมบอกให้เลยนะครับว่าตอนนี้เรากำลังตื่นเต้นตัวเลขกันนะฮะกับ249 วาระ
ใช่
นะโดยประมาณนะ
อ่าอันนี้คือรวมหมดเลยนะ
แล้วก็ตื่นเต้น วันนี้ผมเปิดดูหนังสือพิมพ์ผมก็ตื่นเต้นนะ
ครับ
เปิดดูอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับที่ผมหยิบมานี่ไม่ได้หมายคือแค่กำลังดูว่า
ฮะ
แต่ละฉบับหรือแต่ละสำนักเนี่ย
อืม อืม
ก็ เฉพาะแค่การรายงานตัวเลขนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้คือเล่นเรื่องตัวเลขกันอย่างเดียว
อืม ครับ
ตัวเลขวาระ
ครับ
ตัวเลขเม็ดเงินไม่เท่ากันสักฉบับ
ครับ
วัชระในฐานะคนวัชระเอ่ยท่านสุภชัยเอ่ยที่อยู่ในครม.จนกระทั่งตีสองกว่าๆเนี่ยมานั่งดูแล้วก็งงว่า
อ่า อันนี้มัน
ตัวเลขนี้มาจากไหน
อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขาอาจจะจบตอนที่ปิดแท่นตอนสักเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้แต่ว่าครม.ประชุมตีสองใช่ไหม
ใช่
มันเลยยัง
น่าจะมากกว่านี้นะ
นั่นดิ
นี่ขนาดตอนนี้ยังล่อกันเป็นแสนแล้วนะฮะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นคุณวัชระมองว่าไม่น่าแปลกประหลาดอะไรแต่ประการใด
ผมเรียนอย่างนี้ดีกว่า ผมอยู่ชาติไทยพัฒนานะครับ
ครับ
ท่านสุภชัยอยู่ภูมิใจไทย
ครับ
นายก
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ ผมไม่ได้โฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะ
ครับ
แต่สิ่งที่ผมนั่งสังเกตในช่วงการประชุมครม.ในนัดที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันเป็นคำตอบได้สำหรับตีสองนะ คือถ้าเป็นการทิ้งทวนหรือเป็นการในลักษณะของ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อะไรอะไรก็ปล่อยหมดเนี่ย
อ่า ครับ
ผมว่าเลิกเร็วกว่านี้เยอะ
นายกทำยังไง
ผมนั่งดูเลยนะฮะสิ่งแรกสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยนะฮะ
อืม
ในมุมเด็กๆอย่างผมนะฮะ เรื่องแรก นายกไม่ปล่อยเลย
จริงป่ะคุณสุภชัย
คือจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่า
อันนี้คือพี่น้องประชาชนไม่มีโอกาสรู้เลยนะ
ไม่คืออย่างนี้ครับก็ถือโอกาสนะครับก็ในฐานะที่เราเป็นรองโฆษกรัฐบาล
ครับรับผิดชอบร่วมกันนะ
คือเป็นโฆษกของรัฐบาลมาแล้วก็ต้องเข้าประชุมครม.ทุกครั้งเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่ท่านนายกมีเนี่ยก็คือว่า ท่านเองท่าน ตรวจสอบทุกวาระ
อืม
กลั่นกรองทุกเรื่อง
ละเอียดนั่นเลย
อะไรก็ตามที่ไม่ ท่านเห็นว่ามันไม่ชอบที่จะต้องอนุมัติให้เนี่ย
ครับ
ท่านก็ไม่ยอมอนุมัติหรอก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นของประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นมันมีข่าวคราวเรื่องประเภทว่าพอถึงเวลาภูมิใจไทย
เสนอขึ้นไปปุ๊บ
เสนอเข้ามาแล้วก็โดนนายกเบรกที่จริงผมอยากจะถือโอกาสบอกตรงนี้นะครับของประชาธิปัตย์ที่โดนเบรกหัวตุงไปก็เยอะ
นายกตีกลับ ใช่ มี
เยอะเยอะเยอะแต่ว่าไม่ค่อยเป็นข่าวเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของปกติ
แต่ไม่ค่อยเป็นข่าวใช่ไหม ครับ
ใช่ไหมฮะพอ รัฐมนตรีพรทิวาเสนอบอกพาณิชย์เมื่อไหร่แล้วก็
อ่า
เบรกทุกทีเนี่ยจริงๆไม่ใช่ คือก็อาจจะเป็นวิธีคิดแบบไม่ positive thinking คือไม่ได้คิดเชิงบวกเท่าไหร่ที่จริง
ครับครับ
ผ่านไป 90% เบรกไปนิดหน่อยก็เป็นข่าวจริงๆเนี่ยต้องเรียนว่าสิ่งที่ท่านนายกเองเนี่ยนะครับต้องยอมรับนี่ผมพูดในฐานะที่ทำงานกับท่าน
บังเอิญ ครับ
ท่านนายกเป็นผู้ที่มีสติปัญญาอันเฉียบแหลมนะครับเป็นผู้ที่รอบรู้ในแต่ละเรื่อง ท่านอ่านวาระทุกวาระ แล้วท่านรู้ว่าวาระนี้เนี่ยเดิมมีมติ ที่เกี่ยวข้องครม.ที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างไร
ครับ
จนกระทั่งว่าเรื่องนี้มีกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง หรือว่าคราวที่แล้วใครพูดไว้เรื่องนี้เสนอมาติดค้างยังไงจำได้หมด
จำได้หมด ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือโดยหลักการเมื่อวานเนี่ยนะครับก็เหตุผลที่มันถึงตีสองส่วนหนึ่งก็คือการที่แต่ละวาระก็มีการแสดงความคิดเห็นกันปกติแต่ถามว่ามันเมื่อวานนี่มันก็น้อยกว่าทุกคราวที่ผ่านมา
ครับ หมายถึง
หมายถึงว่าวาระในการประชุมในคราวอื่นๆเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าท่านรัฐมนตรีหลายท่านท่านก็เป็นผู้ทรงภูมิปัญญากันทั้งนั้นท่านก็แสดงความคิดเห็นกันวาระบางวาระซึ่งมันควรจะผ่านไปโดยเวลารวดเร็วก็แสดงความคิดเห็นกันเนิ่นนาน
อ๋อ ครับ ครับ
ผมก็ยังเมื่อคืนคิดในใจไม่ได้บอกใครผมว่าถ้ามันประชุมกันอย่างนี้มาก่อนหน้านี้มา2 ปีที่แล้วกว่าๆเนี่ย ผมคงทำงานเร็วขึ้น
เลย
ฮะทีนี้ขอพูดเรื่อง <coughs> ทิ้งทวนเนี่ย
เชิญเชิญ
ก่อนอื่นนะพูดเมื่อกี้พูดเรื่องเปิดพจนานุกรม
ว่ามันแปลว่าอะไรมันแปลว่าอะไร
วันจริงๆเนี่ยนะครับวันนี้ผู้รู้ท่านหนึ่งท่านบอกกับผม ก็เชื่อท่านอยู่มากนะครับบอกว่าจริงๆเนี่ยอาจารย์คึกฤทธิ์เคยบอกกันว่าทิ้งทวนนี่ก็บอกว่าไอ้อุปกรณ์การสีซอเนี่ย
คันซอเนี่ย
คันซอนี่เขาเรียกว่าทวน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทิ้งทวนนี่ในความหมายก็คือว่าพอเพลงสุดท้ายแบบเล่นกันสุดๆเล่นกันใส่กันเต็มที่ผมก็นึกถึงพวกกีตาร์นะที่เล่นกันมาแล้วแบบเอากีตาร์ฟาดอะไรกันเนี่ย
ใส่เลย ผมนึกถึงทวนจริงๆ
ทีนี้ผมก็เผลอเข้าใจว่าทวนหมายถึงอาวุธ
อ่ะใช่
ผมก็เผลอไปพูดเล่นว่าจริงๆผมดูไม่รู้ว่าทวนหรือหอก
ครับ
แต่เมื่อวานคนก็อยากรู้ว่าไม่ใช่เรื่องทวนแต่เรื่องรถถัง
อ๋อ
อย่างเป็นต้นนะครับซึ่งรถถังก็ไม่ได้เป็นต้นด้วยนะ
อ่า
แต่ว่ากำลังจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือกำลังจะบอกว่าถามว่าทิ้งทวนไหมเนี่ยนะครับ
เป็นคันละ
เวลานี้ผมจะไม่เข้าไปรายละเอียดละ
อ่า
ว่าแต่ละวาระแต่ละกระทรวงมีเรื่องอะไรแต่กำลังจะบอกว่าสื่อน้องๆที่น่ารักทั้งหลายน้องก็เล่นมากดตัวเลขเลยอะครับ
มันคงไล่ไม่ไหวมันเยอะมาก ครับ
ว่าไอ้นี่เท่านี้เท่านี้เท่านี้รวมแล้วก็ตัวเลขไม่รู้เท่าไหร่
อ่า อันนี้เขาบอกว่าในทางข่าวมันเป็นประเด็น
ใช่เข้าใจแต่ว่
ใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจไหมเป็นประเด็น
ามันในที่สุดแล้วมันไม่ใช่อย่างที่มันเป็นไงครับ
ครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราลงตัวเลขไปเนี่ยผมดูตัวเลขอันนี้คือไม่แน่ใจว่าตอนเที่ยงคืนหรือเปล่านะเขาบอกว่าประชาธิปัตย์ได้รับอนุมัติไป
ฮะ โอ้โห
28,700 ล้าน
ครับ
ขณะที่ พรรคร่วมรัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ย
ฮะ
6,800
คือยกตัวอย่างอย่างนี้เอาภูมิใจไทยผมเนี่ยนะครับ ท่านโสพล
ครับ
เป็นรัฐมนตรีคมนาคม
ใช่
ท่านก็เสนอเรื่องของการซื้อโบกี้รถไฟใหม่ ซื้อหัวรถจักรซ่อมรถไอ้ดีเซลรางไอ้อัลสตอม
อ่า จัดหัวรถจักร ครับ
อะไรต่างๆประมาณ 6,000 กว่าล้าน
อืม
ถามว่า 6,000 กว่าล้านเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณโสพลสารามท่านมาบอกว่าไหนๆครม.นัดสุดท้ายแล้วขอ 6,000 ล้านไปซื้อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครรู้ว่าแผนพัฒนา 5 ปีของการรถไฟเนี่ย
ครับ
ให้ไว้ 170,000 ล้าน
จาก 170,000
มันก็ 170,000 ล้านนี้เนี่ยรอบนี้ก็คือว่าถึงวาระที่จะเข้าสู่กระบวนการในการซื้อโบกี้พอดี 6,000 กว่าล้าน
อ๋อทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนไป
ก็ว่ากันไป 5 ปีไงครับไอ้นี่มัน
ครับ
timing มันพอเหมาะเพราะฉะนั้นเลยภูมิใจไทยเลยได้ไอ้นี่เฉพาะส่วนนี้ก็
ครับ
6,000 กว่าล้าน ที่อยากจะเรียนตรงนี้อันนี้ก็คือเรื่องของทิ้งทวน
ครับ อืม
ผมอยากจะสรุปในเรื่อง การที่มีมติถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยนะครับ
อืม
ผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่ผมยืนยันได้
ครับ
ว่าถ้าท่านเห็นว่าเงินมันเยอะเนี่ยนะครับแต่ทั้งหมดนี้มันเป็นประโยชน์กับประชาชนถามว่าคุณโสพลบอกว่าจะซื้อหัวรถจักรใหม่ซื้อโบกี้ผมนั่งรถไฟชั้น 3มาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะชีวิตมันอเนจอนาถแล้ววันนี้ขบวนนั้นเนี่ย50
ครับ
ปีผ่านมาเนี่ย
ก็เหมือนเดิม
จริงๆมันไม่ถึงนะฮะ40 ปีขออภัยผมยังหนุ่มอยู่กำลังจะบอกว่าขบวนเดิมนั่นแหละครับวันนี้คุณโสพลจะซื้อขบวนใหม่แล้วพี่น้องไม่ชอบอ่ะ
อ่า
ชาวบ้านชอบแล้วผมเห็นเพื่อไทยคุณโฆษกเพื่อไทย
ทำไมฮะ
ก็มาตำหนิ
ไปพาดพิงเขา
ป้ากำลังจะบอกผมอ่านข่าวไงผมก็ต้องถือโอกาสแก้ว่า
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย ถ้ารัฐบาลกำลังซื้อโบกี้รถให้ใหม่เนี่ย
ครับ
คุณโฆษกเพื่อไทยบอกว่าไม่ชอบให้ประชาชนได้ใช้ของใหม่เหรอ
อืม
ไอ้นี่เป็นต้น พูดเป็นต้นบ่อยแต่กำลังจะบอกว่าจริงๆเนี่ยนะครับ <laughs> ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อประโยชน์ของประชาชน
ครับ อันนี้เดี๋ยวพี่น้องประชาชนพิสูจน์ได้
แต่คนละแต่จะลงกันว่าส่วนการทำและเพื่อประโยชน์ในการหาเสียงหรือไม่ก็ว่ากัน
ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันคุณวัชระ
นะฮะโอเค
คุณพีรพัฒน์เอางี้ก่อน
มอง ยังไง
ชาติไทยได้เท่าไหร่ในข้อมูลคุณพีรพัฒน์เนี่ย
ชาติไทยพัฒนาใช่ไหม
เออ
2,023 ล้าน
ได้ตรงไหนฮะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสร้างศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ
จริงๆมากกว่านี้แต่ว่าก็ได้ไม่ครบ
ที่เชียงใหม่
อืม
แค่นี้นะ
จริงๆ
ตัวเลข
อืม
มีมากกว่านี้ฮะ
มาแค่นี้ ใช่ไหม
ใช่แต่บังเอิญมาเมื่อคืนนี้สื่อบางท่านไม่อยู่ถึงตี
อืม
2เหมือนพวกผม
ผมเข้าใจว่าคงจะปิดเล่มก่อนประมาณเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้แหละ
ใช่
จริงๆท่านได้มากกว่านี้
ตัวเลขจริงๆได้เท่าไหร่
เออผมว่า ถ้ากรณีศูนย์